สบายดีพี่น้อง มาหาหลานเด้อมาหานางขีงเด้อพี่น้องเด้อย่างเข้าไปห้องเพิ่นนอนพุ่นแหละ โทรก็บ่รับสาย สองสามเถื่อ หักมาซื่อๆได้ อยู่บ่หรือบ่อยู่ เออคือสิอยู่อยู่นี่เด้ ห้องเพิ่นเปิดประตูอยู่เบอร์หนึ่ง ห้องเพิ่นนอนขิง ขิง อยู่อยู่บ่ <laughs> เออ
ไปดีจ้า
ได้ของกินมาให้เอ้า
ได้ยังมาหา
ได้กินแล้วซื้อของกินหนึ่งข้าวสุกฮ้อนๆมาให้
โอ้ได้ถ้วยนำ
เออถ้วยจาน
จาน
หากะลุกหากะตื่นอาบน้ำบ่นี่
แม่ห้าก็ตื่นนั่งอยู่
เออ
กินกับงาน
คือสิบ่หนาวบ่ได้ดอกเนาะในห้องนี่เนาะ
อืมบ่หนาว
หน้าหนาวมันอุ่นได้อยู่ในนี่
ห้องเพราะว่าห้องบ่มีโปงเอียงมันเลยบ่ค่อยหนาว
ปิดเมียน บัดยามร้อนพุ่นแหล้วเนาะ ยามร้อนเนาะก็สิร้อนอยู่ดอก
แห้งฮ้อนอยู่ดอกห้องแบบนี้
อืมห้องแบบนี้นะ
โอ้
หากมีพัดลมก็ใครอยู่ดอกคันนี้พัดลมก็ได้พัดลมเสิงมานอนเลย บ่ร้อนดอก
ไส้กรอก
แม่ซื้อใส่กรอก
แล้วก็ยังอีกลาบบ่
ก้อยหู
ก้อยหู
เออ
นี่บ่
เออหากบ่มีผักกินกับ
อะดอกของข่อยหมักผัก
อืม แซ่บแซ่บก้อยหูฮะ
ได้บ่วงนำ
บวงถ้วยจาน เอามาแต่งกินแล้วว่าท่านได้กินข้าวหากตื่นนอน อืม กินข้าว
กินเขา
มีถ้วยมีจานเข็ดกินแล้วสบายดอกบาดนี้นะ บ่ได้เอาแต่สาดมากะยาดอกนั่งกินอยู่นี่แหละ นี่แม่มอนก็ซื้อใส่กรอกมาให้นางคิงกินแล้วก็ก้อย หูนั่นแหละมาให้ร้านกินนี่
จะเอ๋ หิวข้าว
<laughs> กินข้าวพี่น้องบ่ต้องเห็นของกินก็อย่าเด้อ
อืมเป็นคนนี่แหละ
ให้เบิ่งแหละ
มาดีดี
<laughs> หนาวเบิ่งก็แม่มอนนุ่งนี่โห
ใช่
อุ่นอุ่นนุ่งเสื้อนี่ซ้อน นุ่งมาใช้นางคิงเพิ่นนั่นแหละเสื้อตัวนี้
โอ้นะชิมน้ำลายก่อน
นี่ แกะออก
อืม
มาให้นางคิงเพิ่นนุ่ง มีธงในนี่อีกนี่ ใส่เงินใส่หยังก็คักนี่ซิปนี่อันนี้ มีธงนี่
อืมแซ่บนะแม่
สบายแซ่บบ่
อืม
<laughs> แซ่บแล้วก้อยก็มาแซ่บค่ะบ่มีผัก บ่มีผักแม่ขี้ข้านจังไม่แม่นหมากกะทินหมากกะทินก็มีแต่หมากกะทินกระเทินนะ มันก็แก่แน่
อืม
ทินแก่ทินกระเทิน เอาไว้นุ่งนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วก็ตัวนี้รวม อุ่นอุ่นเสื้อนี่
อืม
นุ่งอุ่น เอาไว้นุ่งซะ ใส่กรอกเขาก็ปิ้งอันซุกเหลืองอ่อยๆมาเฮือเขาก็ปิ้ง พอกินข้าวก็นึ่งฮ้อนๆมาให้หลานกิน เพิ่นกินแต่ข้าวเจ้าอยู่ในนี่นะ บ่ได้กินข้าวเหนียวเขาบ่นึ่งข้าวเหนียวเลยเนาะมีแต่ข้าวเจ้าอย่างเดียวว่าเขาเฮ็ด
มันเขาเจ้าเป็นมื้อ แม่น มันมันก็อาจจะมีบางมื้อ
ฮะ
ข้าวเหนียวบางมื้อข้าวเจ้า
หากมีอยู่บ่แหละ
อืม
บางมื้อก็ข้าวเหนียวมีอยู่บ่เขาเฮ็ดนะ
แม่น แต่เฮ็ดให้พนัก ไปส่งโรงงานเขาซื่อๆ
เออ เฮ็ดแล้วก็ไปส่ง
อืม
เจ้าเขาบ่ให้มันขาดให้มันเต็มวิก เจ้าก็วันอาทิตย์เจ้าก็เฮ็ด เฮ็ดวันอาทิตย์เจ้าก็เต็มสิบห้ามื้อแบบเขาจะจ่ายเงินเป็นวิกนะพี่น้อง จ่ายเงินเป็นวิก คันเฮาวันเฮ็ดเต็มมันวันอาทิตย์เฮาบ่ขาดเฮาก็เต็มสิบห้ามื้อแม่นบ่
แม่น
คันตัดวันอาทิตย์ออกปกตินั่น คันวิกหนึ่งเนาะวิกหนึ่งออกนะ ก็เล่าก็ได้สิบสามมื้อตัดวันอาทิตย์ออกธรรมดามันต้องแบบนั้น อันนี้ผัดว่า วิกหนึ่งพอได้ตั้งแต่พันสี่ร้อยสิบบาทมันบ่ถึงเนาะพี่น้อง วิกหนึ่งมันมีสิบสามมื้อได้หักวันอาทิตย์ออกนะ สิบสามมื้อมันก็ต้องได้อันพันหกร้อยเก้าสิบบาทมันจังถือ สิบสามมื้อเฮาหักวันอาทิตย์หักออกวันอาทิตย์สองอาทิตย์นั่นเด้ มันต้องได้หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบบาทมันจังถือ อันนี้พอได้อันพันสี่ร้อยอัน สิบบาทมันบ่ถือเขาให้เงินเจ้าผิด ถ้าเบิ่งเด้อวิกบาทสิมานี่วิกสิมานี่ถ้าเบิ่งวิกบาทสิมานี่ คันเพิ่นให้รุดเจ้าก็ต้องถามคืน คันจะเฮ็ดเต็มวิกนะ ขาดแต่วันอาทิตย์เนี่ยจะต้องได้สิบสามมื้อ สิบสามมื้อนะพันหกร้อยเก้าสิบบาทเด้อแม่สิบอกให้เจ้าบ่เป็นไรนะ จะต้องไล่วงวันหนึ่งร้อยสามสิบเด้สะ สิบมื้อกับพันสามแม่นบ่พี่น้อง บัดนี้สามมื้อก็สามร้อยเก้าสิบ มันก็ต้องได้พันหกร้อยเก้าสิบบาท เงินคิงแต่ละวิกนะเฮ็ดบ่ได้ขาดนะ ว่าซั่นซะเนาะมันต้องแบบนั้นมันจังถือ จะต้องถามแบบนั้น บ่แม่นสิเพิ่นให้เท่าใดแล้วเอาบ่แม่นในเฮาบ่ต้องโง่เด้อเรื่องแรงงานเฮานะ มันต้องเอาตามแรงงานเฮาอยู่นี่เขาบ่ได้ให้เบิกเงินแล้วบ่
ฮะ
เขาให้เบิกอยู่บ่
บ่เฮาบ่ค่อยสิเบิก
น่ะ ขีงบ่ได้เบิกเงินพี่น้อง
บ่ค่อยแม่นบ่
แต่ว่าเขาบ่ให้เบิกเพิ่นว่าฮอดวิกจังได้แม่นบ่เงินน่ะ
แม่น
อ่า ฮอดวิกได้ ตัดวิกจังได้ ตัดวิกค่ะวันที่เท่าไหร่ที่หก
บ่กิน
ฮะที่เจ็ดหรือที่หก ตัดวิกวันที่หกได้เงินที่เจ็ดนั่นน่ะว่าจะว่าบอก
จัก
วันที่เจ็ดเงินเดือนออกแล้วก็วันที่สองเงินเดือนออก
อาจจะ สองก็ ทิศที่มาพู้นละ
อืมก็นั่นแหละ ก็ได้สองวิก วันที่เจ็ดกับวันที่สองเงินเดือนออกนะ ออกเป็นวีคเดือนหนึ่งสองเถื่อออกว่าสันซะสิบห้ามื้อออกเถื่อหนึ่ง อืมนางคิงเฮ็ดเวียกนะรายวันบ่แม่นรายเดือนเด้อพี่น้องมื้อได้ขาดก็คือว่าบ่ได้ ว่าซั่นซะอืม ทำรายวันอันนี้นะ บ่แม่นรายเดือน วันอาทิตย์หยุดก็คือบ่ได้ สมมุติเจ้าอยากโอวันอาทิตย์ก็ได้มันมีมีเหตุอยู่วันอาทิตย์บ่อยากโอก็ได้เห็นบ่วันอาทิตย์นะ
อืม
นะ เจ้าก็เฮ็ดอยู่เลย อยู่นั่นจังได้เต็มบิ บ่ขาดวันอาทิตย์ก็ได้สิบห้ามื้อเต็มเนาะ สิบห้ามื้อเต็มก็ เท่าไรหั่นเจ้าว่า ห้ามื้อ สามห้าสิบห้า สามห้าสามห้าสิบห้าก็ ห้ามื้อก็ห้าร้อยหกร้อยปลายแล้วเด้น่ะ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบมาใส่พันสาม มันก็ได้พันเก้าร้อย ห้าสิบบาท มันจะบ่ขาดวันอาทิตย์ แบบนั้น หากใครแต่ว่าน้อยก็อย่ามันคือบ้านเฮาเอง ห้องฟรีค่าน้ำค่าไฟฟรี กินน้ำเพิ่น ตู้ซักเสื้อผ้าก็มีให้ซักอยู่นี่นะ เป็นแนวนั้น ก็สำบายก็อย่ามันคอยเฮ็ดไปซ้ำซาเฮามีงานใหม่ไป อืมลางเทื่อลางเทื่ออยู่เฮิงเพิ่นขึ้นให้ก็มีผู้อยู่เฮิงเขาก็ขึ้นบ่เขาเว้าเขาเว้าอยู่บ่
แม่นเว้าอยู่
เออคันอยู่เฮิงแล้วเพิ่นขึ้นให้อยู่
อืม
เออพวกคนเก่าคนแก่เขามาอยู่เขาเว้านะ
อืม
อืมอดเอาก็ซะ อืมมัน
พู้นละสองเดือนสามเดือนพู้นละเลาสิขึ้นให้
เออ อดเอา เถื่อเพิ่นขึ้นให้ฮอดมื้อละวันละสองร้อยก็ยังดีเนาะ วันละสองร้อยก็ ดีแล้ว มันใกล้จากบ้านอ่ะจากบอนคิงเฮ็ดงานเนี่ยไปหาบ้านแม่มอนหันก็ประมาณนั่น สิบกว่าโล พอไปพอมาอยู่บ่ไกลปานใด ขี่รถบ่พอชั่วโมงดอกเมื่อบ้านน่ะก็ได้ แม่มอนมาเนี่ยคอยไปคอยมาลมย่านอันตราย ลมขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นแม่มอนต้องใส่บอมอัดหน้าอัดตาเลยแหละมาเนี่ย ขี้ฝุ่นใส่แว่นอัดปาก <laughs> หนาวมื้อนี้แห้งลมแห้งลมหนาวมื้อนี้ อากาศเย็น กินบ่หมดก็ไว้กินมื้อแลงมันบ่บูดดอกเพราะว่ามันอากาศเย็น
อืม
ของกินน่ะ หมดข้าวติบนี่ก็โว้คือว่า
หลายอยู่
เก่งหลายเติบแล้ว <laughs> มื้อแลงก็ย่างไปซื้อเอาข้าวสุกมาใส่ติ๊บเมียนข้าวนึ่งร้อนๆน่ะสิบพันกีบ
อืม
ของกินก็มีนะ ประหยัดเงินน่ะ หมดแล้วได้เงินเบิกพันสี่ร้อยเนี่ยเบิ่งแม่หมอนถามยังเท่าใดเงินว่าซั่น
เหลือสองแสนห้า
เหลือเงินสองแสนห้าว่าซั่น
สิบพัน
สองแสนห้าสิบพันกีบ เงินนั่น หกเจ็ดแสนเป็นเงินกีบนั่นเป็นเงินกีบก็เจ็ดแสนปลายได้อ่ะ พันสี่ร้อย
เก้าแสน
ฮะ
เก้าแสน
เก้าแสนบ่
อืม
อ่ะ เป็นเงินกีบก็เก้าแสนเลย ห้าก็ได้เงินวันที่เจ็ดนี่มื้อนี้ก็วันที่สิบสอง หมดเลยเบิ่งรายจ่ายเงินยังเงินสองแสนปลายแม่ถาม ป้านนั่นเสียเงินเก็บบัญชงบัญชีได้มันสิมีเงินเก็บแบบนี้ บ่ได้เด้อขอยบอกให้เพิ่นเก็บวิกละห้าร้อยเด้อบอกเพิ่น เอาเข้าบัญชีไว้ให้ เข้าบัญชีแม่นี่แหละเพราะว่าแม่เปิดบัญชีแล้ว คันสิเอาเพิ่นไปเปิดบัญชีมันก็ต้องขาดเวียกขาดงาน บ่อยากให้ขาดเวียก เอาเข้าบัญชีแม่ดีก่อนเขาเป็นเงินกีบ เดือนละหกแสนจะเข้าบัญชีเพิ่นน่ะเขาวิกละสามแสนได้เงินวิกนี้เขาสามแสนได้อีกวิกหน้าสามแสนเขาละวิกละหกแสน ลองแบบนั้นเก็บไว้หันเฮาบ่เงินตัวนี้เนี่ยถือว่าเฮาบ่กดออกมาใช้ว่าซั่นซะเงินเป็นเงินเก็บ เงินเก็บคือเป็นเงินเก็บเงินใช้ต้องเอาไว้ประจำตัวเฮาเฮาสิใช้เอาไว้ใช้ประหยัดใช้
เนี่ยมัน
ต้องแนวนั้นเนาะ มันจังสิได้ บ่แม่นสิเอาเงินเข้าบัญชีแล้วไปกดมาใช้อันนั้นมันบ่แม่นเงินเก็บมันแบบนั้นบ่เอาแม่นนั่นแม่นยอแม่มอนเว้าน่ะเว้าน้ำลานน่ะบ่เอาได้แบบนั้นเขาจะเข้าบัญชีเดี๋ยวไปกดมาใช้นั่นบ่แม่นเงินเก็บ คันเข้าบัญชีเดี๋ยวคือเก็บเข้าบัญชี เฮาเก็บเดือนละเดือนละเท่านี้เท่านี้ปีหนึ่งมันสิตกเท่าไหร่มันต้องแบบนั้นต้องอ่านแบบนั้น ถ้าเฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่ออกมาเนาะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อมาหาหลานเอาของอยู่ของกินมาสู่นางขีงกิน โอเค พี่น้อง บาย <laughs>